สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมมีข่าวดีของโลก Metaverse มาแบ่งปันกับเพื่อนๆ บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่ชื่อว่า PricewaterhouseCoopers ล่าสุดมีข่าวออกมาว่าเขาซื้อที่ดินบนโลก Metaverse ของ Sandbox ข่าวนี้ไม่ได้มีผลดีเฉพาะกับ Sandbox นะครับ มันเป็นผลดีกับโลก Metaverse โดยรวมเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเป็นผลดียังไง PricewaterhouseCoopers หรือเรียกสั้นๆว่า PwC นะเพื่อนๆ เขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีในเรื่องของการ audit ในเรื่องของการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย ทางด้านภาษี ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องของ Human Resource ประกันภัยและอื่นๆอีกมากมาย คือเขาเป็นบริษัทสากกะเบือยันเรือรบอ่ะเพื่อนๆที่ทำในเรื่องของ administrative service หรือการให้บริการที่จะมา support บริษัทแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยใช้บริการของเขาอยู่นะครับ เขามีที่ตั้งในประเทศไทยด้วยนะเพื่อนๆอยู่แถวสาทรบนโลกนี้เขามีตั้งอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลก มีพนักงานเกือบ สามแสน คน มีออฟฟิศเกือบรู้สึก เจ็ดร้อย กว่าสาขานะฮะ ทุกที่ที่เราไปในโลกนี้ถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปเราจะเห็น PwC หรือไม่ก็ Ernst and Young หรือไม่ก็ เค พี เอ็ม จี คือเป็นเป็น top ไฟว์ อะเพื่อนๆ ทีนี้ที่ผมตื่นเต้นเพราะอะไร เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างอย่าง Sandbox เนี่ย เราเห็นแล้วว่า Snoop Dogg ก็อยู่บน partner กับ Sand Sandbox Binance Atari นะครับ ล่าสุด Adidas แล้วก็แบรนด์เนมดังๆ หลายแบรนด์เนี่ยอยู่ในนั้น ซึ่งผมมองว่าไอ้แบรนด์แบรนด์เนมต่างๆเนี่ยควรจะอยู่บนโลก Metaverse อยู่แล้ว ควรจะมาเปิดตัวเองอยู่แล้วแต่เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่บริษัทระดับโลกที่ให้ธุรให้บริการทางด้านธุรกรรมทางการเงินแบบนี้เนี่ยและปรึกษาทางการเงินแบบนี้เนี่ยเข้าไปอยู่บนโลก Metaverse เขาจะไปทำในลักษณะของ Web ทรี จุด ศูนย์ นะครับเป็น Hub ที่ให้บริการลูกค้าเขาไม่ว่าจะเป็นให้คำปรึกษาทางด้านภาษีนะจดอาจจะจดปรึกษาในเรื่องของการจดทะเบียนบริษัทในเรื่องของโอ้โหต่างๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นบนโลก Metaverse ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้เมื่อไม่กี่วิดีโอที่แล้วเนี่ยนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงการแพทย์กับโลก Metaverse นะฮะผมดูว่ามันไกลตัวนะครับส่วน PwC เนี่ยผมก็มองว่ามันไกลตัวนะไกลตัวแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วอะนะครับบนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ช็อกวงการนะเพื่อนๆ คนที่ไม่รู้จัก เอ็น เอฟ ที คนที่ไม่รู้จัก Metaverse คนที่ไม่รู้จัก Cryptocurrency ในปีหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาจะรู้จักแบบเข้าเส้นนะฮะเพราะว่าโอ้โหถ้าอย่างถ้าอย่าง PwC เข้าไปในโลก Metaverse เนี่ยความมั่นใจของ นักลงทุนที่อาจจะเป็น นะกลุ่มคนที่ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เนี่ยนะครับแต่คนที่อยู่ในสายการเงินนะเพื่อนๆนะคนที่ทำบัญชีเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก PWC นะฮะ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ โอ้โหเพื่อนๆดึงอุตสาหกรรมอื่นๆที่เรา ที่อยู่ใกล้ตัวเราอะนะที่ที่ที่เราคาดไม่ถึงว่าอุ้ยเข้ามาในโลก Metaverse แล้วเหรอนะครับและนึกภาพว่าเทรนด์แบบนี้อ่ะเพื่อนๆเงินทั้งนั้นนะครับที่จะเข้ามา เขาทำในเรื่องของการ audit เขาสามารถ audit DeFi Project ได้ด้วยนะเพื่อนๆนึกภาพนะครับสามารถ audit DeFi Project บนโลก Metaverse ได้นะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ ส่วนผสมที่แบบ นะผมว่า วันนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นวันดีนะครับบนตลาด Cryptocurrency ก็เรียกว่า หลายตัวเขียวขจีนะฮะโลก Metaverse ก็กลับมา สดใสสวยงามขึ้นมาหน่อยนะวันนี้จริงๆไม่อยากทักมากนะเพื่อนๆทักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเคลื่อนนะครับ ก็นะจะเอาข่าวนี้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะเป็นข่าวที่ผมแบบตื่นเต้นพอสมควรเลยนะในเรื่องของ Metaverse เนี่ยนะครับ ก็เอาละนะครับวิดีโอนี้ประมาณนี้เพื่อนสมาชิกหลายคนผมเข้าไป ทำแบบสอบถามบน YouTube ชุมชนนะครับหลายคนตัวเลขเซอร์ไพรส์นะว่าจะอยู่บ้านนะนึกว่าจะออกไปเที่ยวกันนะครับก็ ในเรื่องของสายพันธุ์โอไมครอนนะหลายคนคงเห็นแล้วทั้งประเทศอังกฤษทั้งสหรัฐอเมริกา แล้วก็อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้โอไมครอนเป็นเขาเรียกเป็น dominance แล้วนะครับ dominant คล้ายๆกับ Bitcoin dominance นะเพื่อนๆหมายถึงว่ามันมา take over สายพันธุ์เดลต้าแล้วอะตอนนี้คนที่ติดใหม่เนี่ย เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นสายพันธุ์โอไมครอนในสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้น ใครจะเดินทางใครจะไปเที่ยวไหนจะอะไรเนี่ยเพื่อนๆระวังให้ดีนะครับมันโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะเพื่อนๆนะครับเอาล่ะนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม